สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆคนจากบ่าวเชดกินเที่ยวตะลอนทัวร์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว ยางกันรอย ยางลดเสียงภายในรถยนต์ครับผมเพิ่งจะสั่งซื้อมานี่ เป็นยางกันรอยติดรอบรถ กันลมกันเสียง นี่ครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู เอามาติดตามรอยแบบนี้ กันเสียงกันลม ติดตามรอยแบบนี้ รอยรถผมเพิ่งสั่งซื้อมา ผมเห็นในเพจ ก็เลยสั่งซื้อมา 500 กว่าบาท ติดรอบ นายช่างกำลังติด พลาสติกกันลมให้ พลาสติกกันลม
เฮ้ยมาตัดนี่ออกนี่เอากรรไกรมาตัดนี่ออก
รอบคัน
เร็วๆ มึงปิดไม่ได้เนี่ย นี่สเกิร์ตเองหลุดเลย